เจริญพรญาติโยมกันสู่คู่สู่คนครับ มื้ออื่นก็มีแนวทางฝากให้อีกคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้ออื่นครับ วันพรุ่งนี้ก็มีฝากให้อีกคือเก่าครับ เป็นฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ ลาวพัฒนาบ่ครับ มื้ออื่น โอ้ มื้ออื่นมีลาวพัฒนาครับ มีลาวพัฒนาเนาะ วันพุธเนาะ มีลาวพัฒนาครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ ลาวพัฒนาครับ มื้ออื่นครับ เอา ลาวพัฒนาครับ มื้ออื่น แต่ว่าทางวัดเฮามีแนวอยากเว้ากับเอฟซี กับญาติกับโยมเนาะครับเนาะ ปูกระเบื้องหินอ่อนครับ เดินศาลาใหญ่ๆ นะครับ 300 กว่า เกือบ 400 ตารางเมตรครับ ช่างเพิ่นมาตีราคามื้อเช้านี่ครับ ตารางเมตรละ คันบ่มีอุปกรณ์ คันอุปกรณ์ของไทวัด 550 550 บาทครับ บาดเรามาตกลงกันว่า คันอุปกรณ์ของอันช่างนี่เพิ่นสิเอาเพิ่มอีก 150 บาทครับ บาดก็เลยมาขอช่างเพิ่นก็เลยเหลืออยู่ตารางเมตรละ 600 บาท ป๊าดครับ ตารางเมตรละ 600 บาทนะครับเนาะ ปูกระเบื้องหินอ่อนครับ พอได้มีหม่องอยู่หม่องเซาเล่นไปนะครับ ปูกระเบื้องหินอ่อนเนาะ พอได้ญาติโยมมาก็ โอ้ ไปศาลาใหญ่เด้อ ไปเบิ่งหม่องปูกระเบื้องหินอ่อนนำกันครับ ช่างเพิ่นสิมาลงมือครับ ขอญาติขอโยมขอพ่อขอแม่เฮาก่อนสิเบิ่งแนวทางฮานอยมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นกับมื้อฮื้อเนาะครับเนาะ วันที่ 20 วันที่ 21 ครับ นะครับ เอานี่ ให้เบิ่งครับ นะครับเด้อ นะครับ เอา ดูเลยครับ วัดดงนาเพลิน ปูหินอ่อนครับ ปูหินอ่อนครับ โอ้ อันนี้ก็บังไว้นะ เห็นอยู่นะครับเนาะ ปูหินอ่อนครับ ศาลาวัด ศาลาวัดการเปรียญครับ ตารางเมตรครับ ตารางเมตร คันเป็นของวัดเองนี่ 550 ครับ เครื่องมือครับ ตารางเมตรละ 550 บาท เพิ่นเลยให้เอาเป็นของช่างเบิดได้ตารางเมตรละ 650 ครับ 600 ธรรมดาครับ 600 ธรรมดาครับ เพิ่นสิลดให้อยู่ที่ 50 บาทนะครับเนาะ เอานี่แหละครับ เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ ก่อนจะเบิ่งแนวทางครับ ก่อนจะดูแนวทางนี่ครับ ครับ นี่อยากบอกนะครับ ไดร์ปั่นไฟกะฮ้าง โอ้ย น้องพ่อน้องแม่เอ้ย ขอความเมตตาด้วยนะครับเด้อ เอา นี่นะครับ เอามาดูแนวทางวันที่ 21 ครับ นี่นะครับ แนวทางวันที่ 21 นะครับเด้อ แนวทางวันที่ 21 ครับ ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีครับ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 21 มีลาวพัฒนาครับ ให้ไปเลยครับ โดยทางช่องดงนาเพลินให้ไปเลยครับ บ่ให้ผู้ใดมาให้แทนนะครับ นี่นะครับ ทางช่องดงนาเพลินให้ไปเลยครับ เชิญชวนญาติโยมทำบุญปูกระเบื้อง ปูหินอ่อนศาลาด้วยครับ เข้ามานี่บ่แม่นหกเจ็ดงวดแล้วบ่ครับ บัดยังซื่อๆ อยู่ครับ นะครับเด้อ วันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 21/2/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีครับ ลาวสามัคคี มาตกมากก็เป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาครับ 864 ครับ 864 ครับ 864 นะครับเนาะ 864 84 6 เอ้ย 86 ครับ 86 ครับ บัดก็มา เลขรถอาจารย์ครับ 4560 4560 ครับ ตัวกันครับ ตัวกัน บัดนะครับ ตัวกัน 36 93 98 ครับ ฮ้อนอีหลีครับผม ไดร์มันตาย มันฮ้อนอีหลีเนาะ ฮ้อนเอาพร้อมครับ ขึ้นไปกินที่ลูก ไปไป นะครับ ขอความเมตตาญาติโยมครับ ช่วยกันเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างครับ ช่วยกันปูกระเบื้องครับ ช่วยกันปูหินอ่อนศาลาครับ นี่แหละครับ วันที่ 21 ครับ เรามาดูวันที่ 20 วันที่ 23 ครับผม วันที่ 23 เนาะ วันที่ 22 ครับ วันที่ 22 ครับ เอาให้ฮอด เบิ่งฮอดวันที่ 22 นะครับ นี่แหละครับ ครับ วันที่ 22 ครับผม มาแล้วครับ วันที่ 22 ครับ มาแล้วครับ 575 โอ้ย คือมากสิเนาะ 575 75 57 เท่านั้นครับ เลขรถอาจารย์ 4560 4560 ครับ เลขตัวกัน เลขตัวกันครับ แนวทางตัวกัน 15 10 25 ครับ โอ้ แนวทางตัวกันก็งามเนาะครับเนาะ เบิ่งก่อนเด้อครับ พ่อโยมแม่เฮา ครับ ก็ตัดก็ผ่าน เฮาได้ว่ากันครับ นี่นะครับ โทร 0610827735 อาจารย์ดงนาเพลินครับ โอ้ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างศาลานะครับเนาะ เพราะว่า ให้อาจารย์ได้มีหม่องดีๆ อยู่ หม่องดีๆ เซาครับผม เอา นี่แหละครับ เด้อ 575 ครับ 7557 ครับ วันที่ 22 ครับ วันที่ 22 อย่าลืมนะครับเด้อ นี่นะครับ เอามาติดตามดูของรัฐบาลไทยเลขใหญ่ครับ โอ้ยครับ รัฐบาลไทยเลขใหญ่เขาก็งามเลยครับ เบิ่งแล้วเด้อ เอา ครับ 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 นี่นะครับ รัฐบาลไทยแนวทางหวยใหญ่ครับ นี่ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ นี่ละ ส่วนพี่ส่วนน้องเฮาปูกระเบื้องศาลานะครับเนาะ เน้นๆ เลยครับ นะครับเด้อ สวยงามๆ มาเลยครับ นะครับเด้อ 450 ครับ 450 605 ครับ 605 ครับ 8090 ครับ แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ดูให้เป็นแนวทางของอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับเด้อ ครับ เอา นะครับ ว้าย งามครับ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ เป็นรัฐบาลไทยครับ 450 605 8090 ครับ อ.ดงนาเพลินครับ นี่ครับ อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ เด้อ เอา นี่นะครับ อ้าว นี่นะครับเนาะ ปูกระเบื้องหินอ่อน วัดศาลาการเปรียญวัดดงนาเพลินนะ ถ้าญาติโยมมีศรัทธานะครับ อยากช่วยทางอาจารย์ ช่วยทางวัดของเราครับผม นี่แหละครับ มีทั้งแนวทางให้ มีทั้งลาวพัฒนา มีทั้งฮานอยให้ครับ มึงครับเด้อ รวมครับ รวมเป็นตารางเมตรละ 600 บาท พอดีป๊าดครับ ตารางเมตรละ 600 บาทเนาะ ผู้บ่ใจบ่ทุนแน่นี่มันไปตัวนี้ครับ <laughs> อันนี้ครับเด้อ ตารางเมตรละ 600 บาท นะครับ โยมพ่อโยมแม่เฮา นะครับ สาธุอนุโมทนาบุญ ขอให้ญาติโยมมีความสุข ความเจริญ ความเจ็บไข้อย่าได้มีนะครับ